ท่านประธานที่เคารพ กระผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงใหม่เพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา วันนี้จะมาอภิปรายในเรื่องที่คณะรัฐมนตรีได้ขอให้รัฐสภาเนี่ยเปิดประชุมเพื่ออภิปรายในปัญหาของสังคมตามมาตรา 165 ของรัฐธรรมนูญนะครับ ท่านประธานครับวันนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนนิสิตนักศึกษาชุมนุมกันทั่วประเทศจำนวนแต่ละจุดหลายแสนคน แน่นอนครับวัตถุประสงค์เขามีข้อเรียกร้องเขามีนะครับแต่วันนี้เนี่ย เรามาถกกันในสภาเพื่อหาทางออก แต่ผมต้องเรียนต่อท่านประธานด้วยความเคารพว่าเมื่ออ่านญัตติของทางครม.ที่ส่งมาให้กับสภาแล้วเนี่ย ผมรู้สึกเสียดายโอกาสครับเพราะผมรู้สึกว่ามันมีความไม่จริงใจอยู่มากในญัตติที่เขียนเข้ามา ญัตติที่เขียนเข้ามา3ข้อเนี่ยข้อแรกครับพูดถึงเรื่องสถานการณ์การชุมนุมในขณะที่มี ไวรัสโคโรนา ข้อที่2พูดถึงเรื่องของเหตุการณ์ที่มีรถยนต์พระที่นั่งผ่านไปในที่ชุมนุม ข้อที่3พูดถึงการสลายการชุมนุมอย่างรุนแรงในวันที่16ตุลาคมที่ผ่านมา แต่เมื่ออ่านดูในรายละเอียดแล้วเนี่ยทั้ง3ข้อเนี่ยนะครับเป็นเพียงแค่การแก้ตัวของรัฐบาล และการ ใส่ความ เป็นการกล่าวร้ายให้กับผู้ชุมนุมทั้งสิ้น ความจริงใจในการแก้ไขปัญหานั้นเป็นที่น่าสงสัยครับ โดยเฉพาะในประเด็นที่2ครับประเด็นเรื่องของเส้นทางวิ่งของรถยนต์พระที่นั่งผมต้องเรียนต่อที่ท่านประธานว่า เป็นสิ่งซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรัฐสภาแห่งนี้ที่เราจะเอาเรื่องซึ่งมีความละเอียดอ่อนเป็นเรื่องซึ่งเกี่ยวเนื่องกับสถาบันเนี่ย เข้ามาพูดคุยถกแถลงกันอย่างกว้างขวางในสภาผู้แทนราษฎรหรือว่ารัฐสภาก็ตาม เพราะแน่นอนครับมันขัดต่อข้อบังคับการประชุมมันขัดต่อหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่วันนี้เนี่ยรัฐบาลกลับเลือกที่จะเขียนญัตติลักษณะนี้เข้ามาและเอามามันเปรียบได้กับอยู่ในห้องเรียนแล้วเขียนบนกระดานดำแล้วให้นักเรียนเนี่ย บอกว่าพูดกันเต็มที่เลยอยากจะพูดอะไรก็พูด ความเสี่ยงแน่นอนครับหนึ่งพวกเราที่เป็นสมาชิกอภิปรายเนี่ย อาจจะผิดข้อบังคับอาจจะผิดกฎหมาย สองแน่นอนครับผู้ชุมนุมที่เขาอยู่ข้างนอกเขาไม่มีสิทธิ์มาแก้ตัวได้เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเขาเขาไม่สามารถที่จะมาปกป้องตน แต่หนักหนาที่สุดคือ อันตรายความเสื่อมเสียที่จะเกิดขึ้นกับ สถาบัน ที่เราเคารพรักผมต้องเรียนต่อท่านประธานว่านี่หรือคือการกระทำของรัฐบาลที่บอกว่า มีความเป็นเลิศในความจงรักภักดี ผมนอกจากโทษท่านประธานโทษท่านนายกรัฐมนตรีแล้วผมโทษท่านประธานรัฐสภาด้วยนะครับ ที่รับญัตติลักษณะนี้เข้ามาเนี่ย แต่ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านเชื่อไหมครับว่าวันนี้ถ้าเราไปถามประชาชนในท้องถนนเนี่ย หรือที่ไหนก็ตามเนี่ย เขาไม่เชื่อครับว่ารัฐสภาแห่งนี้จะสามารถประชุมกัน2วันแล้วก็หาทางออกให้กับสังคมได้ เราในฐานะตัวแทนประชาชนไม่ใช่ที่พึ่งหวังที่เขาคาดหวังว่าเราจะ นำเขาออกจากปัญหาต่างๆแน่นอนครับ พวกผมที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ยเห็นญัตติเนี่ยครั้งแรกเลยเรารู้สึกว่าเราไม่ควรจะร่วมอภิปรายด้วยซ้ำแต่สุดท้าย ถ้าเราไม่เข้ามาถ้าเราไม่เป็นปากเสียงให้กับประชาชน การประชุมครั้งนี้ก็จะเป็นการอภิปรายเพียงฝ่ายเดียว แล้วก็จะเป็นการกล่าวร้ายกับผู้ชุมนุมอย่างรุนแรงซึ่งพวกผมยอมไม่ได้ แต่ท่านประธานครับ การชุมนุมที่เกิดขึ้นเนี่ยเขา ตะโกนก้องกันเยอะไปหมดนะครับผมจะไม่ใช้คำศัพท์ที่ท่านประธานรัฐสภาได้ห้ามไว้เขาบอกว่าผมก็ได้ยินเนี่ย ท่านประธานครับคำคำนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะครับมันเกิดจากการบริหารงานที่ผิดพลาดมายาวนาน มันเริ่มตั้งแต่สมัยที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตัดสินใจปฏิวัติ ยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือน มันต่อเนื่องมา กับการที่ลากอำนาจเผด็จการยาวถึง5ปี ต่อเนื่องมาที่การสืบทอดอำนาจอีก2ปีภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่ล้มเหลว ถ้าให้สาธยายเรื่องนี้นะครับท่านประธานผมต้องขอเวลาอภิปรายอีก3วัน3คืนไม่จบครับ เพราะมันเยอะเหลือเกินปัญหาที่เกิดขึ้นในภาวะการบริหารงานของท่านในระยะที่ผ่านมา แต่ผมไม่แน่ใจว่าท่านนายกได้ยินสิ่งที่ผู้ชุมนุมเขาเรียกร้องหรือไม่ วันนี้ท่านมาขอสภาขอทางออก ได้ครับผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งของรัฐสภาผมก็จะนำเสนอทางออกที่ผมพอจะคิดได้แล้วก็จะนำเสนอผ่านท่านประธานไปยังคณะรัฐมนตรี ผมมีทางออกจากปัญหาอยู่5ข้อครับที่จะนำเสนอ แน่นอนครับศูนย์กลางของปัญหาทั้งหมดทั้งมวลคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นนายกรัฐมนตรี ท่านเนี่ย มาขอให้ผู้ชุมนุมถอยคนละก้าวขอสังคมถอยคนละก้าวท่านบอกท่านถอยมาก้าวหนึ่งแล้ว ด้วยการยกเลิกพระราชกำหนด สถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความรุนแรงที่มีความร้ายแรง แต่ท่านครับ7ปีที่ผ่านมาเนี่ย ประชาชนในฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยถูกท่าน ผลักถอยจนสุดทาง หลังของฝ่ายประชาธิปไตยมันคือปากเหวครับ พวกผมถอยไม่ได้อีกแล้วประชาชนถอยไม่ได้อีกแล้วท่านยึดอำนาจ มานานมาก ท่านสืบทอดอำนาจมาต่ออีก2ปี ท่านทำลายประเทศไทยมา7ปีเนี่ยท่านบอกว่าถอยคนละก้าวแล้วจบกันคงเป็นไปไม่ได้ครับวันนี้ท่านต้องถอยไปครับถอยไปอีกไกลเลยครับถอยไปไกลๆ ถอยไปถึงจุดไหนครับ ข้อแรกที่ผมเรียกร้องก็คือท่านต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและ ประกาศ ยุติบทบาททางการเมือง เพราะวันนี้ศูนย์กลางของปัญหาคือท่าน ข้อที่2ที่จะนำเรียนต่อท่านประธานไปยังคณะรัฐมนตรีที่มาถามกับรัฐสภาในวันนี้ ผมเรียนอย่างนี้ครับ เมื่อท่านลาออกแล้วเนี่ย ปล่อยให้กระบวนการประชาธิปไตยได้เดินหน้าครับ สภาผู้แทนราษฎรเรายังอยู่ครับ ให้โอกาสสภาผู้แทนราษฎรได้เดินหน้าเพื่อสรรหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ ผ่านตาม กระบวนการตามรัฐธรรมนูญ แต่ต้องกราบขอความกรุณากับท่านสมาชิกวุฒิสภา ถ้าท่านยังจะเป็นส่วนหนึ่งของการเลือกนายกรัฐมนตรี สุดท้าย ประเทศชาติคงจะออกจากปัญหาไม่ได้ เราต้องการวิถีทางที่เป็นประชาธิปไตยจริง เราต้องการการเลือกนายกรัฐมนตรีที่ เป็นไปตามเจตจำนงของพี่น้องประชาชนที่ได้ผ่านการเลือกตั้งมาจริงๆเท่านั้นขอให้เป็นหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎร ตามกระบวนการประชาธิปไตยเถอะครับ ข้อที่3ครับท่านประธาน การแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ ผมเองเนี่ยก็อภิปรายในรัฐสภาแห่งนี้ในวันที่มีญัตติเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้ามา ว่าถ้าท่านดึงดันที่จะ ซื้อเวลาต่อไปเนี่ยสุดท้ายจะเป็นการสุมไฟให้กับสถานการณ์ สุดท้ายมันเกิดขึ้นจริงๆครับ วันนี้สถานการณ์บานปลายครับการชุมนุมเกิดขึ้นทั่วประเทศไปหมด กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยมีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยจะต้องเดินหน้าครับ ต้องมีการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้มีการตั้งสสรที่มาจากประชาชนเพื่อร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงขึ้นมาให้จงได้ หลังจากนั้นแล้วเมื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญเสร็จมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นประชาธิปไตย พวกเราในฐานะสมาชิกรัฐสภาเราต้องพร้อมครับยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชน เลือกตั้งกันใหม่ครับเพื่อให้ประเทศเนี่ยเดินหน้าอย่าง เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยจริงๆสักครั้ง ข้อที่4ครับท่านประธานครับที่จะเรียกร้องไปยังทางคณะรัฐมนตรี การประกาศพรกฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง เป็นความผิดพลาดอย่างยิ่งครับสุมไฟให้กับสถานการณ์ อย่างยกโทษให้ไม่ได้ แน่นอนครับ ท่านนายกรัฐมนตรีและครม.เนี่ยประกาศยกเลิกพรกฉุกเฉินไปแล้ว แต่วันนี้ยังมีผู้ชุมนุมที่โดนจับกุมคุมขังผ่านทางพรกฉุกเฉิน อยู่อีก8คน วันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาครับ ต้องปล่อยตัวผู้ถูกจับกุมคุมขังทั้งหมดทันที หลังจากนั้น ต้องมีการตั้งคณะกรรมการที่เป็นกลางจริงๆครับท่านประธานครับ เพื่อที่จะมาศึกษามาตรวจสอบ ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 16 ตุลาคม ว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากภาครัฐที่กระทำต่อผู้ชุมนุมนั้นเนี่ยเป็นไปตามหลักสากลหรือไม่ เป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุหรือไม่ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ต้องมีผู้รับผิดชอบครับกับความผิดที่เกิดขึ้น ข้อสุดท้ายที่จะเสนอผ่านท่านประธานครับ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ ท่านจงพึงระลึกไว้ครับว่า สิ่งที่จะต้องยุติการปฏิบัติเป็นอันดับแรกคือการทำพฤติกรรมที่เรียกว่าดึงฟ้าต่ำ ท่านประธานครับ เมื่อใดก็ตามที่มีบุคคลอ้างว่ามีความจงรักภักดีเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย แน่นอนว่าย่อมเกิดอันดับสอง ขึ้นมาทันที ไล่ไปจนถึงอันดับสุดท้าย หมายความว่าถ้าท่านบอกว่าท่านรักมากกว่า ก็เป็นการดันให้คนอื่นเนี่ย ตราหน้าคนอื่นว่าเขารักไม่เท่าท่าน สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นพฤติกรรมที่ จะต้องยุติทันทีครับ การกระทำของท่านเนี่ยผมต้องเรียนอย่างนี้ครับ ถ้าท่านรักสถาบันจริงเนี่ย ท่านอย่าให้ความขัดแย้งในสังคมเนี่ย มันเข้าใกล้กับสถาบันที่เคารพรักสิครับ ท่านแอนอกขึ้นมา แบบชายชาติทหารน่ะ แล้วก็รับเลยบอกว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสังคมความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นในสังคม ความผิดพลาดในการบริหารงานเป็นความผิดของผมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคนเดียว ผมลาออกจากตำแหน่งแค่นี้ครับ เราจะสามารถกันสถาบันซึ่งเราเคารพรักเนี่ยออกไปจากปัญหาทั้งหมดทั้งมวลได้ เพียงแค่ท่านมีความกล้าหาญเท่านั้น ท้ายที่สุดครับท่านประธาน การชุมนุมที่เกิดขึ้นเนี่ยมีที่มาที่ไปครับอย่างที่ได้เรียนมันไม่ใช่อยู่ดีๆคนออกมาชุมนุมกันเป็นแสนเป็นล้านคนนี้ มันมีเหตุครับแน่นอนครับเหตุก็คือเรื่องความขัดแย้งในสังคมเรื่องของความเหลื่อมล้ำเรื่องการบริหารงานที่ผิดพลาดเรื่องการสืบทอดอำนาจ วันนี้ ถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและประกาศยุติบทบาททางการเมือง วิกฤตทางการเมืองครั้งนี้ ก็จะกลายเป็น โอกาสให้กับประเทศไทย แต่ถ้าวันนี้ท่านยังดื้อดึง ดื้อรั้นดึงดันถือทิฐิ อยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไป วิกฤตครั้งนี้ จะกลายเป็นหายนะของชาติครับ ทางเลือกนี้อยู่ในมือของท่านนายกรัฐมนตรีครับขอบพระคุณครับ